สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสถาพรศรีวงชัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่นจพ.หน่วยงานของโรงเรียนชุมชนหนองนาคำ ตำบลบ้านโคก อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นค่ะ โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ ชื่อเดิมคือ โรงเรียนบ้านหนองนาคำค่ะ มีโรงเรียนเรียนรวมคือโรงเรียนบ้านหนองกรุงคชสาร เป็นโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการค่ะ โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ เป็นโรงเรียนขนาดกลางค่ะ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสองโรงเรียนจำนวน 256 คนค่ะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 19 คน ต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านได้พบและรู้จักกับผู้พิการในหน่วยงานของเรานะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาพันกรม ตำแหน่งผู้ช่วยครูชั้นประถมศึกษา ความพิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัท PTG Logistics จำกัด ระยะเวลาในการปฏิบัติงาน ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วค่ะ ภารกิจของการทำงานในแต่ละวันก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ ตอนเช้าพอมาถึงโรงเรียน ดิฉันก็จะมีหน้าที่เปิดประตู แล้วก็หน้าต่างค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกวาดทำความสะอาดบริเวณห้องเรียนนะคะ และจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเพื่อพร้อมสำหรับในการเรียนค่ะ ค่ะ ในช่วงเช้า ที่ไม่ใช่เวรประจำวัน ดิฉันก็จะมายืนรอรับเด็กนักเรียนที่หน้าห้องเรียนค่ะ และพร้อมพาเด็กนักเรียนเก็บกระเป๋าให้เข้าที่ค่ะ นะคะ แล้วก็ไปรอทำความสะอาดนะคะ ดิฉันก็จะพาเด็กนักเรียนไปกวาดทำความสะอาดบริเวณถนนด้านหน้าอาคารเรียนนะคะ หรือบริเวณที่รับผิดชอบของนักเรียนชั้นป.1 นั่นเองค่ะ กำกับดูแลเด็กนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงนะคะ จัดแถวดีๆวชิรวิทย์ หันหน้ามาดีๆลูก
มันอะไร
เยอะ เสร็จภารกิจด้านหน้าเสาธงแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาถ่ายเอกสารใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้ในแต่ละวันค่ะ ส่วนเอกสารของวันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะ ค่ะ ในระหว่างที่คุณครูท่านจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันก็จะมีหน้าที่ช่วย ดูแล หรือกำกับเด็กนักเรียนที่เรียนรู้ได้ช้านะคะ ช่วงที่เด็กพักรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ดิฉันก็จะมีหน้าที่เก็บถาดนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการดื่มนมนะคะ ดิฉันก็จะมีหน้าที่ช่วยเหลือคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ดูแลเด็กนักเรียนในการดื่มนมค่ะ ช่วยตักนมและเทใส่แก้วให้เด็กนักเรียนนะคะ ใครได้แล้วไปนั่งดื่มเลยนะลูก เมื่อทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรม หรือประชุมคณะผู้บริหาร ดิฉันก็จะมีหน้าที่มาช่วยจัดชุดเบสค่ะ
ค่ะ เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศการทำงานของคุณครูเมย์แล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาพูดถึงว่าการที่ครูเมย์ได้เข้ามาทำงานในหน่วยงานของเรา ครูเมย์ได้มีพัฒนาการและพัฒนาทักษะด้านใดบ้าง จากการได้ทำงานณจุดนี้ค่ะเชิญคุณครูเมย์ได้แสดงความคิดเห็น และก็พูดถึงความสามารถหรือทักษะต่างๆที่ได้พัฒนาขึ้นจากการทำงานค่ะ
ค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะ ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออก แต่พอได้เข้ามาทำงานอยู่ในจุดนี้ ก็ได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น กล้าพูด กล้าแสดงออก กล้าเข้าร่วมกิจกรรมในสังคมมากขึ้นค่ะ อีกทั้งดิฉันยังสามารถเข้าใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการเรียนการสอน เช่น เข้าใช้งาน YouTube เข้าใช้ Google และ LINE เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองด้านการเรียนอีกด้วยค่ะ และดิฉันก็สามารถเข้าส่งงานในระบบ SIP Portal ได้โดยตนเอง จากเมื่อก่อนที่ดิฉันให้นจพ.แนะนำและช่วยในการเข้าส่งงานในระบบ SIP Portal ค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้ฟังถึงการที่คุณครูเมย์บอกว่าเมื่อได้มาทำงานณจุดนี้มีความสามารถและมีพัฒนาการด้านทักษะต่างๆอย่างไรบ้างดิฉันในนามของนจพ.ที่ได้คอยเฝ้ากำกับดูแลการทำงานของครูเมย์นะคะตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานก็คือตั้งแต่ปี 2563 ช่วงปีแรกก็เหมือนที่ครูเมย์บอกนะคะ ปีแรกๆก็จะเข้าแม้แต่ระบบที่จะรายงานระบบ SIP Portal ก็ยังทำไม่ได้ ต้องให้นจพ.หรือว่าคุณครูด้านเทคโนโลยีในโรงเรียนช่วยทำ แต่เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้ทำด้วยตัวเองได้นะคะ นจพ.แค่อ่านตรวจสอบเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีพัฒนาการและก็มีทักษะด้านต่างๆดีขึ้นมาก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีค่ะและอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ที่เขา ได้มีทักษะส่งผลให้ครูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเธอได้ช่วยเหลือดูแลอยู่ ก็ ไว้วางใจในการที่จะให้ ช่วยเปิด พวกวิดีทัศน์วิดีโอหรือว่าสื่อเทคโนโลยีด้าน YouTube นะคะสร้างความ ไว้วางใจหรือว่า รู้ว่าคุณครูมีทักษะค่ะ ก็จะฝากเบื้องต้นไว้แค่นี้นะคะว่าคุณครูเมย์ของเราหลังจากได้มาทำงานจุดนี้มีพัฒนาการต่างๆหลายด้านพัฒนาดีขึ้นมากค่ะเป็นแบบน่าชื่นชมค่ะ ในเรื่องของความคุ้มค่าและการแบ่งปันนะคะก็อยากจะให้ครูเมย์ได้แสดงความคิดเห็นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้เข้ามาทำงานในจุดนี้ ดิฉันก็มีรายได้ เข้ามาแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะคะ ค่ะ และดิฉัน ก็ได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10 บาท เพื่อสมทบ ทุนช่วยเหลือคนพิการที่รอรับการจ้างงานค่ะ ค่ะ และในประเพณีวันสำคัญต่างๆ ดิฉันก็ได้ร่วมบริจาคทำบุญที่วัด ในหมู่บ้านของตนเอง และพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงความคุ้มค่าและการแบ่งปันนะคะ การได้รับการสนับสนุนการจ้างงานแก่ผู้พิการโดยตรงนั้นจะทำให้ผู้พิการได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ และเห็นคุณค่าของตัวเอง ส่งผลให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน และยังเกิดประโยชน์แก่หน่วยงานองค์กรชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะต่อไปเราจะมาพูดถึง มิติสุขภาวะที่ดีมีเงินออมนะคะ จากการที่เราเห็นผู้พิการได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันก็อยากจะให้ครูเมย์ได้เล่าเกี่ยวกับ การเข้าร่วมกับโครงการนี้ว่าส่งผลดีอะไรยังไงกับสุขภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจแล้วก็พูดถึงการ ออมของตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน โดยการเข้าร่วมทั้ง 4 กิจกรรมค่ะ 1. กิจกรรมขยับกายขยายปอด 2. กินผักวันละ 2 กำมือ 3. งดทานของหวาน 4. ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตรค่ะ
สองสาม
ค่ะ หลังเลิกเรียนดิฉันก็ได้ไปออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน วันละ 30 นาที และดิฉันก็มีวินัยในการกิน กินอาหารที่ปรุงสุกและสะอาดอยู่เสมอ และดื่มน้ำให้ได้วันละ2 ลิตร ถึงจะดูเหมือนน้ำหนักไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่ แต่ดิฉันก็มีวินัยในการกินมากขึ้น และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
สองสาม
แล้วสำหรับการเรื่องการออมเงินล่ะคะ คุณครูเมย์หลังจากเรามีรายได้ ในการมาทำงานในจุดนี้ คุณครูเมย์มีแผนในการออมเงินเพื่อความมั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างไรคะ
ค่ะ ในเรื่องของการออม ดิฉันก็จะออมจากรายได้หลักเดือนละ 1,000 บาทค่ะ และออมทองกับคนในชุมชนที่ไว้วางใจได้เดือนละ 300 บาทค่ะ และก็ยังมีรายได้เสริมจากการตัดผมหญิง และทำกล้วยฉาบขาย และมีหน่อไม้ ดิฉันก็จะขาย และนำเงินส่วนนี้มาหยอดกระปุกเพื่อเก็บออมไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ค่ะ จากการที่ทางหน่วยงานของเราได้รับการสนับสนุนงานจ้างในครั้งนี้ ทางหน่วยงานโรงเรียนชุมชนหนองนาคำพร้อมด้วยผู้พิการนะคะ คือนางสาวกัลยาขันติกรมก็ขอกราบขอบพระคุณ บริษัท PTG Logistics จำกัดเป็นอย่างสูงยิ่งไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ